Yo, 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 yo. ลำดวนเพลิงกลับมา burn ใส่สเก็ตเซ็ตไม่เคย turn come back นี้ไม่ใช่ learn กับรีเดือดจังหวะ stern ใครจะ stop ก็เชิญมาแต่พวกกู walk บนทางพยายาม S S K กลับมา flex ไฟยังคู่อยู่ใต้ vest break down และปล่อยเป็น beat แดงทั้งเมืองไม่ต้อง cheat Flip the flow ให้มันดู twist ก็ไม่ no ได้กูพูดแบบ strict ไลกูยิงไม่มีแจมขึ้นเวทีมันไฟ slam ลำดวนเพลิงกลับมา burn ศรีสะเกษไม่เคย turn come back นี้ไม่ใช่ learn กับรีเดือดจังหวะ stern ใครจะ stop ก็เชิญมาแต่พวกกู walk เป็นทางพยายาม S S K กลับมา flex ไฟยังคู่อยู่ใต้ vest break down แล้วไปเป็น beat แดงทั้งเมืองไม่ต้อง cheat flip the flow ให้มันดู twist ก็เป็นเอาได้กูพูดแบบ strict ไล่กูยิงไม่มีแจมขึ้นเวทีมันไฟ slam ลำดวนเพลิงกลับมา burn ศรีสะเกษไม่เคย turn come back นี้ไม่ใช่ learn กับรีเดือดจังหวะ stern จังหวะ stern จังหวะ ลำดวนเพลิงกลับมา burn ศรีสะเกษไม่เคย turn come back นี้ไม่ใช่ learn กับรีเดือดจังหวะ stern ใครจะ stop ก็เชิญมาแต่พวกกู walk บนทางพยายาม S S K กลับมา flex ไฟยังคู่อยู่ใต้ vest break down ปล่อยเป็น beat แดงทั้งเมืองไม่ต้อง cheat flip the flow ให้มันดู twist ก็เป็นเอาได้กูพูดแบบ strict ไล่กูยิงไม่มีแจมขึ้นเวทีมันไฟ slam ไล่กูยิงไม่มีแจมขึ้นเวทีมันไฟ slam.